สวัสดีค่ะหลายคนสงสัยว่าจ๊ะสยามเนี่ยตอนที่มีงานทั้งกลางวันกลางคืนเอาเวลาที่ไหนไปดูแลผิวพรรณให้ผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็ให้ผิวพรรณยยังคงสภาพดีเหมือนเดิมนี่เลยค่ะตัวช่วยที่ดีของจ๊ะนะคะชีดกคอรลเเจนค่ะทานง่ายมากๆคุณขาทานแค่เช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ดค่ะตอนที่จาม,มีงานใช่ไหมตอนกลางวันคือแบบเจอทั้งลมเจอทั้งแสง UV หลายคนคิดว่าเฮ้ยคุณเนี่ยผิวต้องพังแน่ๆ ไม่ทังค่ะเพราะว่าชีดะคลลาเจนเขามีส่วนผสมที่ช่วยป้องกันแสง UV ค่ะทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นและผิวเราเนี่ยไม่ไวต่อแสงตอนที่จะทานแรกๆนะคะบอกเลยว่าผิวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากก็คือผิวเราจะลื่นขึ้นนุ่มขึ้นเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ขาวใส่ขึ้นอ่าเป็นไงดีไหมดีมากๆนะคะและอีกอย่างสําคัญมากคือจะต้องแต่งหน้าทุกวันทําผมทุกวันตั้งแต่ทานชีดะคอลลเจนไปนะคะแต่งหน้าติดทนนานขึ้นไม่รอกค่ะและผมเนี่ยก็แข็งแรงขึ้นนะคะตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีแล้วก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะสําหรับจ้านะคะสาวๆคนไหนที่กําลังมองหาคอลลเจนอ่แนะนําค่ะชีดะคอลลเจนเพราะว่าเขามีสารสก นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นถึง16ชนิดด้วยกัน16ชนิดค่ะคุณคือรีวิวเยอะมากไปดูที่เตเก็ได้เลยนะคะอันนี้จะแนะนําเลยนะคะชิดะคอลลาเจนค่ะ